สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาชมบ้านอีกหลังหนึ่งซึ่งเป็นบ้านที่สวยมากนะคะ เป็นบ้านสร้างใหม่ในหมู่บ้านวังตาลนะคะ ซึ่งจะพามาชมนะคะ จะเป็นบ้านที่อยู่ในพื้นที่ขนาด 165 ตารางวานะคะ แล้วก็พื้นที่ใช้สอยในบ้าน 650 ตารางเมตรด้วยกัน ในบ้านประกอบไปด้วยนะคะ 5 ห้องนอนแล้วก็ 6 ห้องน้ำด้วยกันนะคะ วันนี้ค่ะเดี๋ยวมาดูว่าในบ้านหลังนี้เราจะมีอะไรบ้างนะ เดินเข้ามาในบ้านค่ะ เราก็จะเจอในส่วนของเป็นโซนห้องรับแขกนะคะ ก็จะเป็นโซนที่ใช้สำหรับรับประทานอาหารนะ ซึ่งในโซนนี้เราจะมีทั้งหมด 8 ที่นั่งด้วยกัน จัดไว้อย่างสวยงามเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของห้องนอนด้านล่างนะคะ เราจะมีทั้งหมด 2 ห้องนอนนะสำหรับห้องนอนด้านล่าง ซึ่งเราก็จะตกแต่งไว้อย่างสวยงามเลยนะคะ ในทุกห้องเราจะมีห้องน้ำในตัวทุกห้องเลยนะคะ แล้วในส่วนของอีกห้องนอนหนึ่งก็จะจัดไว้ตกแต่งอย่างสวยงามเช่นกันนะคะซึ่งห้องนอนนี้อาจจะเป็นเหมาะสำหรับบ้านไหนที่อาจจะมีผู้ใหญ่นะคะ หรือว่าผู้สูงอายุหรือว่าให้สำหรับแขกที่จะมาพักในห้องนอนชั้นล่างตรงนี้นะคะ ด้านล่างก็จะมีห้องน้ำที่เป็นห้องน้ำรวมอีกห้องน้ำหนึ่งในส่วนด้านนี้นะคะ จะมีห้องครัวที่บอกได้เลยว่าเป็นห้องครัวที่กว้างขวางมากนะ เหมาะสำหรับท่านไหนที่ชอบทำอาหารนะคะ ในห้องครัวของเราก็มีอุปกรณ์เครื่องครัวครบทั้งหมดเลย ในส่วนด้านหลังก็จะเป็นสำหรับห้องแม่บ้านนะคะ ส่วนด้านหลังบ้านนะคะ บอกได้เลยว่าหลังบ้านของเรามีพื้นที่ให้สำหรับมองวิวด้านหลังบ้านที่จะเป็นธรรมชาติมากๆเลยสำหรับด้านหลังบ้านนะคะสำหรับท่านไหนนะคะที่ชอบในการดื่มที่นี่เราก็มีตู้แช่ไวน์แถมให้1ตู้นะคะบอกชั้น2ของตัวบ้านนะคะ บอกได้เลยว่าขึ้นมาข้างบนคุณจะเจอโซนที่เขาเรียกว่าเป็นห้องรับแขกนะโซนพักผ่อนอีกโซนหนึ่งซึ่งบอกได้เลยว่ากว้างขวางมากๆเลยนะคะห้องนี้นะคะส่วนห้องนี้จะเป็นห้อง Master Bedroom ของบ้านหลังนี้นะคะ ซึ่งบอกได้เลยว่า Master Bedroom ห้องนี้แบบสวยมากนะคะ เตียงนะก็จะเป็นเตียง King Size ขนาดใหญ่ที่ตกแต่งไว้อย่างหรูหราเลยนะคะสำหรับห้องนอน Master Bedroom แล้วส่วนหน้าบ้านคุณก็จะได้เห็นวิวสวยๆในส่วนของหน้าบ้านค่ะ แล้วอีก2ห้องนอนขนาดใหญ่เช่นกันนะคะ ค่ะสำหรับอีกโซนพักผ่อนอีกโซนหนึ่งสำหรับบ้านหลังนี้ก็คือที่นี่นะคะ เราจะมีสระว่ายน้ำค่ะ ซึ่งจะเป็นสระว่ายน้ำระบบเกลือนะคะ ซึ่งสระว่ายน้ำของเราจะเป็นขนาด 2.5 เมตรคูณ 10 เมตรนะคะ เป็นแบบ slope ลงไปนะคะ แล้วก็สามารถที่จะนั่งพักผ่อนนะปาร์ตี้สำหรับครอบครัวนะ ว่าวันนี้ค่ะเราสามารถที่จะทำปาร์ตี้นะคะซึ่งหน้าสระว่ายน้ำเราก็จะมีเคาน์เตอร์ ท่านไหนที่ชอบปาร์ตี้หรือบ้านไหนที่มีเด็กๆนะคะ ก็สามารถที่จะ enjoy นะคะ มีความสุขกับการว่ายน้ำของเราที่นี่ได้นะคะสำหรับบ้านหลังนี้บ้านสวยๆในทำเลที่ดีนะคะ ใกล้เมืองแบบนี้ หมู่บ้านที่ห่างจากสนามบินแค่ 15 นาทีนะคะ แล้วก็ห่างจากห้างซูเปอร์มาร์เก็ตอะไรต่างๆ 10-15 นาทีแค่นั้นเอง ซึ่งสำหรับหมู่บ้านวังตาลแห่งนี้นะคะเป็นหมู่บ้านที่สวยงามเงียบสงบ แล้วก็มีชาวต่างชาติอาศัยอยู่เป็นจำนวนมากเช่นกันนะคะ ซึ่งบ้านหลังนี้ค่ะจะเป็นบ้านใหม่ที่เราขายในราคา 25 ล้าน ซึ่งเป็นราคาที่รวมค่าโอนภาษีณกรมที่ดินให้กับท่านเรียบร้อยแล้วนะคะ หากสนใจข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับบ้านหลังนี้ สามารถที่จะติดต่อแล้วก็ inbox ขึ้นมาถามได้นะคะ ทางเรายินดีที่จะให้ข้อมูลกับทุกท่านนะคะ ขอบคุณค่ะสำหรับวันนี้สำหรับการวิวบ้านสวยๆแบบนี้นะคะ ก็ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ